ยังประทับใจหลวงพ่อท่านที่มีความห่วงใย มีความรู้และเข้าใจว่าควรจะทำอะไร ควรจะช่วยเหลืออย่างไร โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปาก พระทิตะ ทิตะสุทโธ ห่วงใย สมัยที่เริ่มบุกเบิกสร้างวัด ตอนนั้นหลวงพี่กำลังเทปูนแท้งน้ำที่ติดกับอาคารยามา ผู้รับเหมาที่รับงานนี้ เขาอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยพร้อม ทีมงานเขามีกันแค่ 2-3 คน เราก็ต้องเอาคนงานในพื้นที่ที่เป็นชาวบ้านเข้าไปช่วย โดยเราเองต้องขึ้นไปช่วยดูคนงาน ดูงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ คือไม่ให้งานของเราเสียหาย ตอนนั้นไม่มีเครื่องจี้ปูน ต้องใช้ไม้ยาวๆ กระทุ้งปูน ไล่อากาศขึ้นมา เวลาเทปูนก็ใช้รอกเหมือนกับล้อจักรยาน เกี่ยวปูนขึ้นไปทีละ2ถัง วันนั้นกำลังเทปูนอยู่ช่วงฐานแท้งข้างบน ซึ่งเขาจะผูกเหล็กขึ้นมา แล้วก็กั้นไม้แบบ แล้วก็เทปูนไล่ขึ้นไป พอเทขึ้นไปถึงเหล็กชั้นบน ก็จะต่อเหล็กขึ้นไปอีก วันนั้นจำได้ว่าฝนตก ฟ้าแรง ปกติถ้าฝนฟ้าคะนอง ส่วนที่เป็นโลหะอยู่สูง จะเป็นสื่อล่อฟ้า ฟ้าอาจจะผ่าลงมาได้ เหมือนอย่างเวลาที่ฝนตกแล้วไปรองน้ำ พอไปผลักรางน้ำที่เป็นโลหะ อาจจะทำให้เกิดไฟดูดอย่างแรงได้ วันนั้นลมแรงฝนแรง แล้วฟ้าก็แรงมากด้วย แต่งานปูนของเราต้องเทอย่างต่อเนื่อง หลวงพี่จึงต้องขึ้นไป ซึ่งเราดูแล้วถ้าเราไม่ขึ้น หรือเราไม่อยู่ข้างบน ก็จะไม่มีใครอยู่ ช่าง 4-5 คนที่อยู่ข้างบนก็จะลงมาแน่ๆ เพราะกลัวฟ้าผ่า หลวงพี่มีความเชื่อว่า เราคงไม่เป็นคนที่ถูกฟ้าผ่า แต่ว่าหนาว เพราะลมแรง ฝนก็ตกหนัก นุ่งสบงถกเขมร ไม่มีเสื้อแขนยาว ไม่มีกางเกงขายาวไว้กันลมเหมือนพวกช่าง พอฟ้าผ่าเปรี้ยง คนงานผู้หญิงที่ส่งปูนอยู่ข้างล่าง ต่างก็ตกใจ แล้วก็พากันหลบเข้าร่ม หลวงพี่ก็ต้องเรียกให้ออกมา แล้วก็ต้องคอยระวัง กำชับไม่ให้คนข้างบนจับเหล็ก เพราะอาจจะถูกไฟดูดได้ หลวงพี่ไม่กลัวฟ้าผ่า กลัวแต่ว่าความหนาวเย็นที่จะทำให้เป็นตะคริว แล้วก็พลัดตกลงไปข้างล่างได้ ท่านสั่งคนให้เอาโกโก้ร้อนขึ้นมาส่งให้หลวงพี่หนึ่งแก้ว พอดื่มเข้าไปแล้ว มันก็ทำให้ร่างกายที่เย็นจัด เพราะสูญเสียความร้อนในร่างกายไปมาก ได้อุ่นขึ้น สามารถทำงานต่อไปได้จนสำเร็จและไม่เป็นตะคริว นึกถึงเรื่องนี้ยังประทับใจเสมอ ที่หลวงพ่อท่านมีความห่วงใย มีความรู้และเข้าใจว่าควรจะทำอะไร ควรจะช่วยเหลืออย่างไร โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปาก